เมื่อเวลา 13:30 น.ของวันที่ 5 พฤศจิกายน
12นักเจ็ตสกีทีมชาติไทยที่เรียงรายกันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวแต่ละท่านจะโชว์
2568 ที่สนามฝึกซ้อมเจ็ตสกี CSC Water Sport ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ผู้ยามยาก
สมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยได้จัดงานแถลงข่าวกลยุทธ์ 12นักเจ็ตสกีทีมชาติไทยชุดซีเกม
นางสาวปิยฉัตรชาญวายุทธผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ประเมินคู่แข่งชิงเหรียญทอง 6 รุ่น
ร้อยตำรวจเอกรู้ศาสตร์วงใจ
พร้อมร่วมองค์กรระดับชาติเดินหน้างานกู้ภัยทางน้ำซึ่งนำโดยพลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชา
นักกีฬาเจ็ตสกีทีมชาติไทย 12 คน ทีมภาคส่วนต่าง
นายกสมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย
ผม
ดร.วีรศักดิ์โคสุรัตน์ กรรมการและเลขานุการมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก นายศรีศักดิ์วัฒนพรมงคล นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรสาคร อีกทั้งผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะ โดยครั้งนี้ทางพลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชา นายกสมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย ได้ตั้งเป้าหมายคว้า 6 เหรียญทองในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ 2025 ที่พัทยาประเทศไทย ระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 ธันวาคมนี้ พร้อมเปิดโครงการกู้ภัยเพื่อชาติ ร่วมกับองค์กรระดับชาติ เพื่อฝึกอบรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ โดยในการแถลงข่าวครั้งนี้ได้มีการร่วมซ้อมโชว์กับนักกีฬาเจ็ตสกีทีมชาติไทย
12 นักเจ็ตสกีทีมชาติไทยที่
นำทีมโดยนักกีฬาชุดซีเกมส์ 12 คน
เตรียม
ที่เพิ่งกลับมาจากการเก็บตัวฝึกซ้อมเข้มข้นเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันในระดับอาเซียนค่ะ
ที่ผ่านมาเราเห็นได้ว่า เจ็ตสกีทีมชาติไทยเรา
สำหรับนักกีฬาทีมชาติชุดซีเกมส์ 12 คน ก็มีนักกีฬาของจังหวัดสมุทรสาคร 2 คนก็คือ นางสาวศศินาผิวงาม และนายอานนท์หงกลาง ซึ่งทั้งคู่เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยที่เคยสร้างชื่อเสียงในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ผ่านมา โดยน้องศศินาคว้าเหรียญเงิน และน้องอานนท์คว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเข้าร่วมการแข่งขันในอีกหลายรายการระดับโลก และฝากให้กำลังใจนักกีฬาทีมชาติไทยชุดนี้ในการลุยศึกปลายปีที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็ร่างกายพร้อมค่อนข้าง 100%แล้วครับ
มีความกังวลอะไรบ้างปะ
ใช่ ตอนนี้ก็ไม่มีครับพร้อมทุกอย่างครับ ก็ฝากชาวสมุทรสาครฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
ตั้งเป้ากับตัวเองยังไงบ้างครับ
ก็หวังไว้เหรียญทองครับ
ด้านพลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชานายกสมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยกล่าวว่าการเตรียมความพร้อมของทีมชาติไทยในปีนี้ถือว่ามีความเข้มแข็งมาก ทั้งในด้านเทคนิค ความฟิตของร่างกาย และการปรับเครื่องยนต์ตามมาตรฐานโลก พร้อมเชื่อมั่นว่านักกีฬาไทยจะสามารถคว้าเหรียญรางวัลกลับมาได้อย่างภาคภูมิใจค่ะ
เราพร้อม เพราะฉะนั้นถึงเวลานี้บัดนี้เรายืนยันว่าเราพร้อมที่จะคว้า 6 เหรียญทองที่เราแข่งขันครับตบมือนักกีฬาครับ
ส่วนโครงการกู้ภัยเพื่อชาติที่ได้เปิดตัวพร้อมกันในครั้งนี้มี 11 องค์กรร่วมสนับสนุนอาทิกลุ่มบริษัทพราวสวนน้ำวานานาวาวอเตอร์จังเกิลหัวหิน อันดามันดาภูเก็ต สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ยามาฮ่า จีฟอร์ส พีเวอร์สปอร์ต มูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย กรมเจ้าท่า กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กองตำรวจน้ำ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง กองทัพเรือ และสมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยค่ะ โดยกิจกรรมทั้งหมดนี้มุ่งหวังให้เกิดความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชน ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ รวมถึงสร้างเครือข่ายอาสากู้ภัยรุ่นใหม่ที่มีความพร้อมทั้งทางด้านทักษะและจิตสำนึกในการรับใช้สังคมค่ะ